สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสแน่นอนครับวันนี้ยังเป็นเรื่องราวของไวรัสโคโรนาอยู่นะครับก่อนหน้านี้แน่นอนครับว่า ทางการจีนเองมีการประกาศปิดเมืองอู่ฮั่นนะครับและก่อนหน้านั้นก็จะมีเรื่องราวของโรคไวรัสลึกลับชนิดหนึ่งเปิดเผยออกมาปรากฏว่าตอนนั้นยังไม่มีใครรู้นะครับว่านั่นคือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ แต่เชื่อไหมครับว่า นักเทคนิคการแพทย์ของไทย แมท เจ้าไวรัสชนิดนี้จนกระทั่งไปรู้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยแหละมันคือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ทั้งที่จีนตอนนั้นน่ะยังปิดข่าวอยู่เลยแต่ว่าไปตรวจเจอโดยนักเทคนิคการแพทย์ของไทยครับวันนี้เราจะพูดกับเธอครับดร.สุภาพรวัชระพฤกษาดีหรือดร.ชุนะครับเป็นนักเทคนิคการแพทย์รองหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดร.ชุ
ค่ะเรียกชุก็ได้
ทำไมชื่อสุภาพรทำไมถึงไม่ชื่อดร.สุล่ะฮะ
ชื่อเล่นมาก่อน ชื่อชุติมาสมัยก่อนค่ะ
อ๋อเปลี่ยนชื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามหลักโงเห้งเหรอฮะ
<chuckles> ประมาณนั้นค่ะ
เอาละครับก็คือเราคุยกันแบบสบายๆนะอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อาจารย์ผมเรียกอาจารย์นะ
ถามได้เลยได้ค่ะ
อาจารย์ครับผมถามนิดนึง จริงหรือเปล่าครับอาจารย์เนี่ยเป็นคนแรกที่ตรวจพบเจ้าเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ คือโลกโซเชียลเขาแชร์ไปแบบนั้น
ก็ ก็จริงๆ น่าจะเป็นหัวหน้าทีมของ ห้องปฏิบัติการของศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่มากกว่าค่ะ
ครับ
ก็คือเราช่วยกันออกแบบว่าไอ้โรคลึกลับเนี่ยค่ะ เราจะตรวจยังไงนะคะแล้วก็จนเป็นที่มาที่ไปว่าเราเจอรหัสพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนาจากผู้ป่วย
ครับ
ก่อนที่จะรู้ว่ามันคือไวรัสสายพันธุ์ใหม่
ทีนี้ขอโทษนะฮะคือมันเหมือนแบบมันใหม่มากสำหรับเราคือเรื่องนี้ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยที่เราได้ยินข่าวกันมาเนี่ยผมว่าเอาเต็มที่ไม่เกิน1
ค่ะ
อาทิตย์ ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจารย์ไปตรวจเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
จริงๆตรวจเจอแล้วก็พิสูจน์ยืนยันวันที่ 9 มกรา
9 มกรา
ค่ะ
คือก่อนที่จะมีข่าวออกอีก
ค่ะ
อ้าวแล้วอาจารย์ไปตรวจเจอได้ยังไงครับในเมื่อตอนนั้นมันยังไม่มีโคโรนาโผล่เข้ามา
ก็ ไม่ใช่อาจารย์หรอกค่ะ ก็คือเป็นการทำงานร่วมกันในหลายๆฝ่ายทั้งของกรมควบคุมโรคนะคะ
ครับครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แล้วก็ที่จุฬาเอง เราทำงานร่วมกัน ตั้งแต่เริ่มรู้ข่าวว่าที่จีนนะคะ มีผู้ป่วยลึกลับอย่างที่คุณหนุ่มพูดว่าเป็นโรคปอดอักเสบ แต่ เป็นโรคอารมณ์ไม่ร้าย
อะไรนะฮะ
โรคอะไรไม่ไร
อารูไม่ร้าย
โรคอะไรไม่รู้
อ๋ออะไรไม่รู้แหมอาจารย์นี่
<laughs> ค่ะ นะคะ
ครับ
ว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ unknown เนาะ
ครับครับ
unknown หรือ mystery pneumonia คือโรคลึกลับโรคปอดอักเสบลึกลับ
มาเป็นในเมืองไทย
ไม่อันนั้นข่าวที่จีนก่อนนะคะตั้งแต่ปลายปีตั้งแต่31ธันวาก็เริ่มมีข่าวมาเรื่อยๆนะคะ
แต่ตอนนั้นทางการจีนเขายังไม่ได้มีการประกาศ
เขาประกาศแค่ว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรคปอดอักเสบแต่ไม่ทราบสาเหตุ
ผมถามนิดนึง
ค่ะ
ในความเข้าใจของอาจารย์เองคิดว่าณวันนั้น31ธันวาคมคือวันส่งท้ายปีเก่าของปี 62เลย
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าทางการจีนเขารู้ว่านี่มันคือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ถามจริงๆเอาตรงๆเลย
<laughs> ก็เขาน่าจะรู้
น่าจะรู้แต่ไม่บอก
ไม่ใช่ไม่บอกเขาต้องการการยืนยันไม่ได้ปิด
ปิด
<laughs> ไม่ได้ไม่บอกเดี๋ยวพูดไปเมืองจีนไม่ได้
อาจจะไปมึงผมหรืออาจารย์
<laughs> พี่
โอเค
<laughs> คือเขาคงต้องการเวลาในการที่จะ ประเมินแล้วก็ตรวจยืนยันให้ชัดเจนเนื่องจากผู้ป่วยเขาเยอะนะคะแล้วเราเนี่ยเป็นประเทศที่2ที่เจอเชื้อจากผู้ป่วยของเขา
เอาง่ายๆคือเขายังไม่สามารถบอกได้ในวันที่ 31ธันวาคือเขาก็เลยบอกข่าวออกมาว่ามันมี
100% ใช่ใช่ เป็นโรคลึกลับ
โรคลึกลับอันนึงโผล่มานะ
ใช่
จากไวรัสนี่แหละแต่ยังไม่บอก
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นยังไงมาถึงมาเจอในไทยฮะ
ก็ พอวันที่31เริ่มมีข่าวมาเรื่อยๆใช่ไหมคะทางกรมควบคุมโรคของประเทศไทยเนี่ยค่ะก็คิดว่าประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวจีนเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะจากอู่ฮั่นซึ่งตอนนั้นเป็นเมืองต้นตอใช่ไหมคะกรมควบคุมโรคก็เลยคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยเพิ่มมาตรการเข้มข้นในการที่คัดกรองผู้ป่วย
ครับ
ที่มาจากเมืองอู่ฮั่นตอนนั้น
อ๋อนี่คือเราคัดกรองมาก่อนหน้าแล้ว
ใช่ใช่คัดกรองที่สนามบินค่ะที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ตั้งแต่
ตั้งแต่วันที่3มกรา
3 มกรา
ที่กรมควบคุมโรคเริ่มเขาเรียก เพิ่มมาตรการในการคัดกรองคือผู้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาจะถูกวัดอุณหภูมิทุกรายนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเข้าใจตรงนี้ได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางไทยเราเองเนี่ยได้มีการตรวจคัดกรองมาตั้งแต่3
ค่ะ
มกราแล้ว
ต้นทางใช่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ต้นทางคือตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลยว่านี่มันคือไวรัสโคโรนาแต่มันมีไวรัสตัวหนึ่งเป็นไวรัสลึกลับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเรื่องมันยังไม่แดงออกมานะฮะคือประชาชนก็ยังไม่ได้แตกตื่นขนาดนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยได้มีการตรวจแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือตั้งแต่วันที่3ก็จะมีการส่งเจอผู้ป่วยที่ต้องสงสัยเจอนักท่องเที่ยวเนาะยังไม่ป่วยที่สงสัยว่าจะเป็นก็มีการเก็บตัวอย่างมาส่งเป็นระยะมีทุกวันนะคะ
หลังจากนั้นไปเจอเหรอฮะ ไอ้เจ้าไวรัสลึกลับเนี่ยแหละแต่ยังไม่รู้เป็นอะไร
ใช่ใช่ก็แต่ว่าคน ตั้งแต่3ถึง7เนี่ยยังไม่เจอนักท่องเที่ยวที่พบเชื้อเลยนะคะ
ครับ
พอวันที่8มีตัวอย่างมาส่งที่สถาบันบำราศนราดูรที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็ที่โรงพยาบาลจุฬาต้องบอกก่อนว่า3สถาบันเนี่ยค่ะช่วยกันตรวจ
ครับ
โดยแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจน
โอเค
ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าวันที่8มีตัวอย่างมานั่นคือหมายความว่าไปเจอคนที่
ใช่ค่ะ สงสัย
สงสัย
ใช่ก็คือ
เข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
วันที่8ค่ะ
วันที่ 8แล้วเจอเลย
เจอที่สนามบิน
มีแดงๆขึ้น
ใช่แดงๆขึ้นนะคะแล้วก็มีอาการ มีไอแล้วก็มีคล้ายๆมีอาการในระบบทางเดินหายใจ
มาจากอู่ฮั่นเลยนะฮะ
ใช่มาจากอู่ฮั่นค่ะเข้าเกณฑ์เป๊ะเลยมีไข้แล้วก็มาจากเมืองที่กำลังเกิดโรคระบาด
โอ้โห ครับ อันนี้ถ้าจะเป็นคนแรกของประเทศไทยที่เจอนะครับคุณผู้ชมครับฟังดีๆนี่คือต้นเรื่องของไวรัสโคโรนา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ได้เข้ามาในเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเราไม่เคยรู้กันมาก่อนเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นครับอาจารย์
หลังจากนั้นเราก็ทางสถาผู้ นักท่องเที่ยวคนนี้ค่ะก็ถูกส่งไปที่สถาบันบำราศนราดูรเพื่อเก็บสิ่งส่งตรวจเพื่อเก็บตัวอย่างเอามาตรวจว่ามีเชื้ออะไร มีเชื้อต้องสงสัยหรือเปล่านะคะซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเชื้ออะไร
ครับ
ได้แค่ว่าเชื้อต้องสงสัยนั้นตัวอย่างก็คือตรวจที่สถาบันบำราศนราดูรเพื่อคัดกรองพวกเชื้อที่ทำให้เกิดโรคหวัดโรคระบบทางเดินหายใจทั่วไป
ครับ
ถึง33ชนิด
ครับ
อันนี้เป็นกระบวนการของห้องแลบอะค่ะที่ต้องคัดกรองเอาโรคที่เรารู้จักเนี่ยออกก่อนแล้วในระหว่างเดียวกันเนี่ยค่ะทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ร่วมกันหาเชื้อใหม่ๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับไอ้เชื้อที่เรารู้จักอยู่แล้ว
คือเรียกว่าโรคอุบัติใหม่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะทีนี้ เอาเชื้อไปตรวจยังไงถึงไปเจอว่ามันคือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ครับ
ทีนี้มันเกิดขึ้นมาจากโจทย์ของกรมควบคุมโรคที่ให้พวกเรามาก็คือ เป็นโรคปอดบวมเป็นโรคปอดอักเสบเป็นโรคระบบทางเดินหายใจที่ไม่ทราบสาเหตุ
เป็นไวรัสลึกลับจากจีน
ถาม ไม่บอกด้วยว่าไวรัส
เอาไม่บอกด้วย
ค่ะถามว่าพวกเราจะตรวจอะไรอย่างไรเนาะ
ไปหามา
ใช่เป็นนั่น
ไปหาว่ามันคืออะไรไวรัสแบคทีเรียหรืออะไรก็ไม่รู้ไปหามาแต่ว่าเขามีอาการแบบเนี้ย
ใช่ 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 กรมให้โจทย์มานี้เราก็วางแพทเทิร์นของการตรวจก็คือคัดกรองโรคที่เรารู้จักออกไปก่อนนะคะแล้วก็หาโรคใหม่ๆนั้น
ครับ
อาจารย์ก็เลยให้ไป2ตัวก็คือเราตรวจเป็นแบบตระกูลของไวรัสคือปกติทั้งห้องแลบอะค่ะเวลาเราตรวจโรคค่ะเราก็จะตรวจเชื้อ A เชื้อ B เชื้อ C อะไรอย่างนี้ตรวจไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
ครับ
A สายพันธุ์ B อะไรอย่างนี้แต่ว่าวิธีการตรวจเพื่อให้เจอเชื้อใหม่ๆอะค่ะใช้วิธีการนั้นไม่ได้เราก็เลยออกแบบ
ครับ
ใช้ประสบการณ์จากที่เราทำงานค้นหาเชื้อไวรัสใหม่ๆอยู่แล้วนะคะเราก็เลยบอกว่างั้นเราจะตรวจ2กลุ่มเป็นเรียกว่าการตรวจแบบตระกูลของไวรัส
ตระกูล
ใช่
ไวรัสมันมีกี่ตระกูลฮะ
โอ้ <laughs> เป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อย
ใช่
หนึ่งในนั้นคือตระกูลโคโรนามันเหมือนอย่างเงี้ยตระกูลกำเนิดพลอยตระกูลนู่นนี่ตระกูลนั่นอย่างนี้ถูกไหมฮะ
โคโรนาและ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้นี่ก็คือเป็นนามสกุลมัน
ถูกต้อง
ตระกูลของมันโคโรนา
ใช่ ใช่ก็อย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟังเมื่อวานก็คือโคโรนามีทั้งหมดที่ติดโรคในคนเดิมมี6
6 ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็น7
ใช่เราตรวจทั้งตระกูลเลยแล้วมันจะสามารถได้ทั้ง6หรือ7หรือ8 9 10ได้หมดงั้นก็เลยวิธีการที่เราใช้คือเราตรวจทั้งตระกูลเพื่อทำให้เราสามารถเจอเชื้อใหม่ๆได้
ครับ เดี๋ยวนะฮะนั่นคือหมายความว่า
ค่ะ
อาจารย์เอาไอ้เจ้าเชื้อจากคนจีนคนแรกเนี่ยที่นะฮะที่บอกว่ามีอาการปอดอักเสบมีอาการน้ำเอาเชื้อเขาเนี่ยไปตรวจไปแมทกันกับตระกูลโคโรนา
ค่ะ ค่ะ ใช่
จนกระทั่งว่าเอ้ยมันเหมือนกันเพียงแต่ว่า มันไม่ได้เหมือนกับ6ตระกูลที่มันอยู่เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันคือตระกูลที่ 7แต่อยู่ในโคโรนา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คือเหมือนเป็นลูกหลานของมัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
เป็นตัวใหม่
เป็นตัวใหม่
เพิ่งคลอดออกมา
เพิ่งคลอดมาเหมือนผมมีลูกเป็นมาอยู่ไอ้นี่คือกำเนิดพลอยตัวใหม่
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ซึ่งณวันที่9อะค่ะที่เราพบสารพันธุกรรมของเชื้อในตระกูลไวรัสโคโรนาเนี่ยค่ะเรายังไม่รู้เลย เราได้รหัสพันธุกรรมออกมาแล้วค่ะเรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นเชื้อโคโรนาจริงแต่เป็นเชื้อที่เกี่ยวข้องกับการระบาดที่เมืองจีนหรือไม่
อืม อืม
ทั้งนี้เนื่องจากว่าที่จีนนะคะเขาณวันที่9เนาะที่เราพบแล้วเนี่ย
ครับครับ
ทางจีนเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลยังไม่ได้แชร์ข้อมูลไม่ได้ปิด
ก็คือเขายังปิดอยู่
<laughs> เขายังไม่ได้แชร์ต่อสาธารณะ
พูดอ่ะเข้าใจอ่ะไม่ยังไม่แชร์ตัวแต่สำหรับผมบอกว่ายังปิดอยู่อ่ะโอเคครับครับ
<laughs> ยังไม่ได้แชร์ต่อสาธารณะเนาะ
อ่า
ก็ณตอนนั้นนะคะวันที่9พอเราได้รหัสพันธุกรรมมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเปรียบเทียบกับเราเรียกว่าธนาคารรหัสพันธุกรรมเชื้อโรคของโลกเนาะซึ่งนักวิจัยทั่วไปทั่วโลกอะค่ะจะเอารหัสพันธุกรรมมาใส่ไว้ในธนาคารไม่เหมือนคุณเอาเงินไปฝากในธนาคารนะคะในทางวิชาการเราก็มีธนาคารที่จะเอารหัสพันธุกรรมอะค่ะใส่เข้าไปเพื่อไว้เปรียบเทียบเป็นคล้ายๆเป็นตัวอ้างอิง
อืมอืม ครับ ครับ
พอเราเอาตัวอย่างที่เราเจอจากผู้ป่วยรายนี้ค่ะไปเปรียบเทียบในธนาคารพบว่าเชื้อที่เราเจอค่ะณวันนั้นเนาะ
ครับ
เหมือนกับเชื้อโรคซาร์
อุ้ย
ที่พบในค้างคาว
อุ้ยเหรอฮะ
ค่ะ ไม่มีในคนเลยทั้งนี้เนื่องจากโรคในคนมันยังไม่ได้อยู่ในธนาคาร
เดี๋ยวก่อนนะฮะแล้วซาร์มันจะไปเหมือนกับโคโรนาได้ยังไงฮะ
เวลา ซาเป็น1ใน6
ใน6 โคโรนา
ของ ใน6โคโรนา
โอเค
ค่ะ
get ละคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะโคโรนาเอารวมถึงวันนี้นะฮะรวมถึง
นะคะ ค่ะ ค่ะเป็น7ละ
2019นะเป็น7นะฮะ
ค่ะ
คือ1 2 3 4เมื่อวานเท่าที่ผมฟังอาจารย์ปกรัฐท่านบอกมากับทางอาจารย์ทวีบอกมาว่าไอ้เจ้า4ตัวเนี้ยโคโรนา4ตัวเนี้ยมันอยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละ
อ่า ใช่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  ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มันไม่ได้ทำอะไรเราละมันสบายๆอยู่ด้วยกันได้เป็นหวัดเป็นนู่นนี่นั่นก็คือโคโรนาเหมือนกันแต่ปรากฏว่าไอ้เจ้า5
เป็นหวัดเฉยๆค่ะ
6 7 นะฮะ5
6 เออ
6 7เนี่ย1 5หรือ6นี่มันเป็นซา
เป็นซาร์สก่อน5เป็นซาร์ส
5นี่เป็นซานะ5เป็นซานะโคโรนาซา
อืมค่ะ แล้ว 6
6 เป็น
เมอร์ส
เมอร์สนี่
ค่ะ ตัวร้ายทั้งนั้น
และนี่คือ7ไอ้เจ้า3ตัวเนี่ยขอโทษนะฮะยังโคตรเก่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันอาจจะทำให้เราแบบเสียชีวิตได้เลย
ค่ะ
อันนี้คือง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านคุณผู้ชมครับมี7 4เนี่ยมันอยู่กับเราแล้วอีก3คือซาร์สเมอร์สและโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เขาเรียกว่าอู่ฮั่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็พอวันที่9ก็เลยได้ว่าเป็นเชื้อคล้ายๆในค้างคาวเราก็เลยต้องรายงานกระทรวงไปแบบนั้น
ครับ
โดยที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเชื้อที่ทำให้ผู้ป่วยอะค่ะ ป่วยด้วยตัวไวรัสตัวนี้หรือเปล่า
อืม
รายงานแค่ว่าตรวจแล้วเจอเชื้อจากเชื้อที่คล้ายๆโรคซาร์
ครับ ครับ
ที่มีต้นตระกูลที่มีแหล่งนางมีเขาเรียกอะไรมีค้างคาวเป็นพาหะนำโรคอะไรประมาณนี้ค่ะวันที่9บอกได้แค่นั้น
อาๆครับ ซึ่ง บอกได้แค่นั้น
ใช่
และพอหลังจากนั้นเราไปมั่นใจเลยได้ไงว่ามันคือสิ่งที่เราเจอกับทางไวรัสอู่ฮั่นหรือว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่2019เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันคือตัวเดียวกัน
ค่ะก็วันที่11ค่ะ
อืม
ทางประเทศจีนนะคะก็เริ่มเปิดเผย
อืม
<laughs> แชร์ข้อมูล
เปิดแล้วนะ
<laughs> เปิดแล้ว
โอเคครับ
ไม่เปลี่ยน
เอ๊ะเขาเพิ่งรู้หรือเปล่าหรือเขาเพิ่งรู้
แชร์ข้อมูล ไม่ละค่ะก็คือสิ่งที่เขาแชร์ให้เนี่ยแชร์ให้กับคนทั้งโลกเนี่ยเป็นข้อมูลระดับแบบสมบูรณ์แบบ
เพราะเหมือนกับเขามั่นใจแล้วว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันคือ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไวรัสสายพันธุ์ใหม่โคโรนาสายพันธุ์ใหม่เขาก็เลยต้องเปิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่า
โอเคเข้าใจ
ไวรัสโคโรนาเนี่ยถ้าเราพูดในเรื่องระดับรหัสพันธุกรรมเนาะทุกคนมีรหัสพันธุกรรมไวรัสก็มีรหัสพันธุกรรม
อือฮึ
ตัวไวรัสโคโรนามีรหัสพันธุกรรมทั้งหมด 30,000 รหัสพันธุกรรม
อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งทางการจีนนะคะต้องใช้เวลาในการถอดรหัสในการเพาะเชื้ออะไรพวกนี้ค่ะเพื่อให้เขามั่นใจว่าเฮ้ยมันคือสาเหตุของโรคจริงๆ
ครับ มันใช่ คือต้องเอาชัวร์ๆก่อนเพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ของโลกคือถ้าเปิดเผยออกมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะซวยเขาจะเสีย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ สรุปเขาไม่ได้ปิดเนาะ
ไม่ได้ปิดนะฮะไม่ได้ปิดอันนี้ยืนยันไม่ได้ปิด
<laughs> ไม่ได้ปิด ค่ะไม่ได้ปิดแต่ว่าเพื่อให้ชัวร์
ครับ เพื่อให้ชัวร์นะฮะอืม
นะคะ ค่ะงั้นทางเราเนี่ยแค่รอให้ข้อมูลนั้นนะคะ แชร์ออกมาแล้วเราพอเขาแชร์วันที่11ปุ๊บแล้วก็เราสิ่งที่เรามีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบ
ครับ
แล้วพบว่า
มันคือ
100% เหมือนเชื้อจาก อู่ฮั่น
นั่นคือคนไข้คนแรกผู้ป่วยรายแรกนะครับที่มาถึงเมืองไทยในวันที่ 8 มกราคม แล้วก็มาเจอโดยการที่ทาง นักเทคนิคการแพทย์ของไทยนะครับ เป็นการไปตรวจสอบจนกระทั่งรู้ว่านี่คือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือที่เรียกว่าไวรัสอู่ฮั่น
ค่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อไวรัสอู่ฮั่นเมื่อกี้ที่พูดมาน่าสนใจทีเดียวว่า
ค่ะ
มาจากค้างคาว แล้วค้างคาวเนี่ยมันจำเป็นไหมต้องมาจากอู่ฮั่นค้างคาวในไทยทำยังไงรวมไปถึงหลายคนตอนนี้กำลังมีการแชร์กันอยู่ไม่รู้เป็น fake news หรือเปล่าว่า มันอาจจะเป็นอาวุธชีวภาพ ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งส่งมาแล้วทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นแล้วเดี๋ยวฉันจะนำยาออกมาเพื่อรักษาไอ้โรคนี้เอง เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยถึงเรื่องราวของไวรัสโคโรนา สายพันธุ์ใหม่นะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในไทยเนี่ยเจอมาก่อนแล้วตั้งแต่ประมาณวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งก่อนที่ทางการจีนได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าพบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แล้วก็กำลังระบาดแน่นอนครับว่าคนไทยนะฮะเป็นนักเทคนิคการแพทย์เนี่ยแหละครับได้มีการคิดเขาเรียกอะไรอะพิสูจน์ดีกว่าตรวจค้นพบดีกว่า
แนวทาง ค่ะ
ถูกไหมฮะจนกระทั่งไปเจอนะครับมีการแมทพันธุกรรมต่างๆนานาจนกระทั่งไปเจอว่ามันตรงกับของจีนเนี่ย 100% ที่มาที่ไปคราวนี้แหละฮะน่าสนใจเรื่องของค้างคาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์
ค่ะ
มันจริงเหรอฮะ
<chuckles>
ไวรัสมันจะมาจากค้างคาวแล้วมัน ผมเคยได้ยินแต่ว่าโรคในสัตว์มันจะติดอยู่เฉพาะในสัตว์ตอนนี้โรคในสัตว์มันมาติดคนแล้ว
จริงๆเนี่ยโรคอุบัติใหม่เนาะ มากกว่า 75% ค่ะเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน
โอ้โห
ค่ะไม่ว่าจะเป็นอีโบลานะโรคเมอร์ส
ครับ
โรคซาร์ส
ครับ
เป็นโรคอุบัติใหม่ที่มีสัตว์เป็นแหล่งรังโรคทั้งสิ้น
แล้วอย่างพิษสุนัขบ้านี่เป็นไหมเป็นเหมือนกันนะฮะ
ก็เป็นเหมือนกันก็เป็นโรคจากสัตว์สู่คนเหมือนกันนะคะแล้วก็
ครับครับ
รวมพิษสุนัขบ้าด้วยที่ต่างประเทศเนี่ยก็มีค้างคาวเป็นต้นตอของเชื้อโรคเหล่านี้
อืม
ค่ะก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมที่ทีมของเราค่ะต้องศึกษาวิจัยเรื่องเชื้อไวรัสใหม่ๆในค้างคาวอยู่ค่ะ
ครับ แล้วทำไมอาจารย์ถึงมั่นใจว่าไอ้เจ้าไวรัสโคโรนาตัวนี้มาจากค้างคาว
ก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าจากข้อมูลงานวิจัย
ครับ
ล่าสุดทางจากสถาบันไวรัสวิทยาของอู่ฮั่น
ครับ
ที่ตีพิมพ์เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ค่ะ
อืม
พบว่าเชื้อที่พบในผู้ป่วย ตอนนี้ค่ะในอู่ฮั่นเหมือนกับเชื้อที่พบในค้างคาวที่เขาทำการศึกษาวิจัย
ครับ
96% จาก 30,000 รหัสพันธุกรรมอะค่ะ
นี่
96%
เขากินกันอย่างนี้แล้วมันติดเลยเหรออาจารย์
อันนี้ไม่รู้ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอีเวนต์นี้เราต้องไปดูว่าเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วการติดต่อเนี่ยมาได้ยังไง
คือนางกินเข้าไปนางคงอยากเป็นแบบ Batgirl หรืออะไรอย่างนี้เป็นแบบเหมือนแบทแมนอะไรอย่างนั้นมั้ง
<chuckles> อาจจะอย่างนั้น อาจจะอายุยืน
คือ
ค่ะ
อาจจะเป็นความเชื่อที่ผิดๆ
เป็นความเชื่อที่ผิด
เป็นความเชื่อที่ผิดๆแล้วพอแบบเปิดพิสดารแบบนี้เข้าไปปุ๊บ
ค่ะ
โรคมันตามมาเลย
ใช่ค่ะ
คือต่อให้ต้มสุกแล้วทำอะไรสุกแล้วแต่ไวรัสมันยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ถ้าจริงๆต้มสุกด้วยความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไวรัสตายอยู่แล้วปกติไวรัสเนี่ยตายง่ายอยู่อากาศร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวก็ตาย
อ่า ครับ อืม
ร้อนๆแห้งๆเนี่ยตายค่ะประมาณ
ครับอ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมกินเข้าไปอย่างนี้แล้วดูดิฮะอ้าปากหวอแบบนี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ยังไงครับ
ก็เราก็เขาในข่าวก็ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงคนนี้ติดโรคเนาะใช่ไหมมันเป็นการแชร์ภาพแบบนี้มาอยู่แล้วค่ะ
อ่า แล้วถ้ากินอย่างนี้มันมีโอกาสติดไหมฮะถ้าเกิดว่ามันปรุงไม่ได้สุกขึ้นมาเนี่ย
ถ้าปรุงไม่สุกอ่ะมีโอกาส
อ่า
แล้วก็คนที่มีโอกาสมากคือคนที่ชำแหละค้างคาวคนที่ต้องจับค้างคาวมาอาจจะโดนค้างคาวกัดหรือว่าจะต้องถลกหนัง
พ่อครัว
ทำ เพราะไม่ได้ใส่ถุงมืออยู่แล้วพ่อครัว
อ่า
พี่ไม่เชื่อว่าพ่อครัวจะใส่ถุงมือ
ครับครับ
ระหว่างปรุงอาหารประมาณนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกมาจากงู
อ่า ถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดที่ทางอู่ฮั่นเปิดเผยในข้อมูลวิชาการทางวิทยาศาสตร์พบว่าเหมือนค้างคาวมากกว่าก็คือ
ครับ
96%
แล้วถ้างูไปกินค้างคาวแล้วคนไปกินงู
ก็อันนั้นก็ต้องพิสูจน์ต่อว่าแต่โดยหลักการ
ครับ
งูกับค้างคาวและคนเนี่ยมันคนละงูกับเนี่ยค้างคาวกับคนเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูก
ด้วยนม
ด้วยนมเหมือนกัน
สปีก็คล้ายๆสปีชีส์ใกล้ๆกัน
โอกาสที่ ใช่ใช่โอกาสที่มันจะเชื้อไวรัสจากค้างคาวมาสู่เราเนี่ย
มันมี
มีแต่จะงูเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานคนละเขาเรียกอะไรตระกูลใช่
สปีชีส์คนตระกูลมันอย่างนั้น
โอกาสที่จะข้ามเนี่ยมันจะยาก
คือจากโลกมันจะฆ่ามันยาก
ใช่ใช่เพราะว่า
อ๋อถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกัน
ใช่
อย่างนั้นสุนัขค้างคาวอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะใช่นั่นคือทำไมค้างคาวถึงเป็นตัวสะสมโรคอุบัติใหม่เยอะแยะมากมาย
ผมถามอย่างนี้ ถ้าพูดถึงค้างคาวแบบนี้แล้วคนที่เขาต้องไปหาพวกของในถ้ำในป่าในแล้วค้างคาวพวกนี้ในไทยแหละมันมีโอกาสที่มันจะก่อโรคไวรัสแบบนี้ได้ไหมฮะ
เออ ค่ะ ก็ในไทยเนี่ยเราร่วมกับหลายๆหน่วยงานเลยที่คณะวนศาสตร์เกษตรแล้วก็ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเราสำรวจโรคในค้างคาวมาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าเชื้อตัวนี้ยังไม่พบในค้างคาวไทยที่เราสำรวจอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะต้องสำรวจเพิ่มเติม
ครับ
พุ่งเป้าไปที่ค้างคาวมงกุฎ
อืม อุ๊ย
เพราะว่า
ทำไมต้องค้างคาวมงกุฎครับ
ค้างคาวที่เมืองจีนรายงานนะคะ มาจากเชื้อที่พบในค้างคาวที่เมืองจีนนะคะมาจากค้างคาวมงกุฎ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราสำรวจค้างคาวไปหลายชนิดเลยยังค้างคาวมงกุฎเราเพิ่งจับไปแค่20ตัว
ครับ
เจอเชื้อเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มอื่น
แต่ก็มีเชื้อ
มีเชื้อ คือค้างคาวเป็นสัตว์ที่มีภูมิน่าจะมีภูมิต้านทานที่ดีสามารถเป็นกล่องเก็บตัวอย่างกล่องเก็บเชื้อโรคโดยที่ค้างคาวไม่ป่วย
อืม โอ้โหมันน่ากลัวมากเลย
ต้องบอกเลยนะคะคือไอ้พวกนี้ค้างคาวจะไม่ป่วยเพราะว่าเขามีภูมิที่จะให้ไวรัสอยู่กับเขาได้โดยที่เขาไม่ป่วย
ครับ
เป็นความฉลาดของค้างคาวค่ะที่เขาจะอยู่กับไอ้ตัวเพาะเชื้อตัวเก็บเชื้อเนี่ยไม่ทำให้ค้างคาวป่วย
อา อืม
ถ้าเขาทำให้ค้างคาวป่วยไวรัสก็จะตายไปด้วยตายไปพร้อมกับค้างคาวเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแพร่ให้เรา
อา อ้าวแล้วเกิดเราไปสกัดไอ้พวกวัคซีนจากไวรัสไอ้จากค้างคาวเนี่ยได้ไหมฮะ
ก็มีนักวิจัยพยายามศึกษาอยู่ค่ะว่าเอ๊ะค้างคาวเนี่ยมันมีอะไรพิเศษนะมีภูมิคุ้มกันอะไรที่
ทำไมไวรัสอยู่กับมันได้อา
ใช่ ก็อาจจะเอามาแปลงเป็นว่าเราควรจะมียาอะไรที่คล้ายๆที่ค้างคาวมันมีหรือเปล่าอันนี้มีกลุ่มของนักวิจัยที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของค้างคาว
อา ครับ เป็นไปได้ไหมครับตอนนี้มันมีข่าวลือไม่รู้เป็น fake news หรืออะไรก็เขาบอกว่ามีประเทศประเทศหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งอาวุธชีวภาพเนี่ยไป
อ่า
นะฮะแล้วปรากฏว่ามันทำให้มีโรคแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยววันหนึ่งฉันบอกเดี๋ยวฉันจะมียาออกมาแล้วขาย
ค่ะ
มันมีโอกาสอย่างนั้นได้ไหมฮะ
เอ่อ ไม่ทราบ
อุ๊ย
นะคะ ไม่ทราบแต่ว่า
ได้ยินข่าวนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ยินค่ะ
เออ
ก็เพื่อนส่งมาให้ก็เลยบอกว่าอย่าแชร์เพราะถ้าแชร์แล้วคนที่ไม่เข้าใจอาจจะเกิดการแตกตื่นใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ อืม
คือถ้าเราเชื่อในนักวิจัยด้วยกันที่เขารายงานมาว่า เจอเชื้อในผู้ป่วยแล้วก็เจอเชื้อในค้างคาวที่มันเหมือนกัน 96% และพร้อมกับมีงานรายงานจากประเทศจีนนะคะว่าเริ่มมีการเก็บตัวอย่างจากตลาดที่เป็น
อืม ครับ
seafood market อะค่ะที่ขายของ
อา
อาหารทะเลที่เป็นต้นตอของโรคตัวเนี้ยเขาไปเก็บตัวอย่างเขาเรียกอะไรไป
ครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ ไปเกี่ยวกับอาหารทะเลได้ยังไงเนี่ย
ต้นตอของโรคเนี้ยค่ะที่อู่ฮั่นอยู่ที่ตลาดที่ขายอาหารทะเลถ้าไปอ่านดูเขาจะใช้คำว่า seafood market
อา
แล้วเมื่อวันที่1ค่ะพอเขาเริ่มรู้ว่ามันมีระบาดมี outbreak อยู่ที่นี่เขาปิดตลาดเลยค่ะแล้วก็ทำการทำความสะอาดแล้วพร้อมกับนั้นก็เก็บ เอาไม้พันสำลีสวอบอะค่ะไปป้ายตามจุดต่างๆที่คิดว่าจะเป็นแหล่งที่คนไปสัมผัสแล้วเกิดโรค
ครับ อาๆ ครับ
ปรากฏว่าเขาพบเชื้อในตลาดด้วย
ตลาดซีฟู้ดเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ผมนี่ชอบทานกุ้งย่างมากกุ้งเผามาก
<laughs> แต่ทีนี้มันมี ในซีฟู้ดเนี่ยตอนแรกอาจารย์ก็เฮ้ยซีฟู้ดมันจะติดมาได้ยังไง
เออๆๆครับ
แต่ปรากฏว่า ตำแหน่ง ในตลาดเนี่ยค่ะไม่ได้ขายซีฟู้ดอย่างเดียว มีโซนที่เขาขายสัตว์ป่าด้วย
อ๋อ
ค่ะ
มันอาจจะกระจายเข้ามา
ใช่แล้วทีนี้เขาก็พบว่าตามบริเวณที่เก็บเชื้อแล้วเจอเชื้อมากที่สุดเนี่ย
คือ
เป็นบริเวณที่ขายสัตว์ป่า
โดยเฉพาะ
ใช่
ค้างคาวเปล่า
เขาใช้คำว่าขายสัตว์ป่า
ขายสัตว์ป่า
เพราะว่าณตอนนี้มันปิดตลาดไปหมดแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าแล้วเขาไม่ได้เก็บหรืออาจจะเก็บก็ได้
ครับ
ไม่ได้เก็บตัวอย่างจากสัตว์ที่ยังคงค้างอยู่ตรงนั้น
อา
อะไรประมาณนี้ซึ่งมันยากที่จะบอกก็รอให้เขาพิสูจน์ออกมา
โอเค แล้วถ้าเกิดตอนนี้แบบโดนแบบพวกค้างคาวมันฉี่ใส่หรือมันอึใส่มันมีโอกาสเป็นไหมครับสำหรับคนที่เขาแบบไปหาของป่าหรือต้องไปเจอค้างคาวไอ้เจ้าชนิดเนี้ย
ค่ะ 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 ก็ถ้าสำหรับในประเทศไทยถ้าณตอนนี้ที่เราสำรวจเรายังไม่เจอเชื้อตัวนี้
ครับ
นะคะก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลแต่
อืม
กรณีที่ถูกค้างคาวกัดนะคะก็ให้มาหาหมอแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพราะค้างคาวสามารถนำโรคพิษสุนัขบ้าได้
ครับ ครับ อา
แต่กรณีที่ค้างคาวฉี่รดใส่อะไรเงี้ยค่ะให้รีบล้างนะคะด้วยน้ำฟอกสบู่
ครับ
ประมาณ 5-10 นาทีเพื่อชะล้างเอาสิ่งปฏิกูลเนี่ยแล้วก็อาจจะมีไวรัสปนเปื้อนออกให้หมดค่ะ
ครับผม
แล้วเราก็มีคำแนะนำสำหรับประชาชนค่ะว่าจะอยู่กับค้างคาวให้ปลอดภัยได้อย่างไรอันนี้เป็นข้อแนะนำที่ทีมวิจัยนะคะจากโครงการ
ครับผม ครับ ครับ
Predict นะคะโครงการทำนายโรคจาก
อืม
USAID ค่ะ ทำเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็แปลเป็นภาษาไทยเป็นง่ายๆเลยค่ะว่า
ครับ
ไม่ควรจะหยิบหรือจับ
โอเค
ซากค้างคาวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
ซึ่งไปหาดาวน์โหลดได้ตอนนี้ก็แชร์ไปให้หลายหน่วยงานแล้วค่ะ
โอเคครับอยู่ร่วมกับค้างคาวอย่างปลอดภัย
ค่ะ ใช่
นะคือเข้าไป search หาได้เลย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ เอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายคำถามสุดท้ายจริงๆเอาสั้นๆเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ไอ้เจ้าไวรัสเนี้ย มันจะมียาออกมาฆ่ามันไหมหรือมันจะแผ่ขยายไปกว้างกว่านี้ไหมในความรู้สึกของอาจารย์เอง
โอเคยาเนี่ยเดี๋ยวคงมีแน่นอนค่ะแต่ณตอนนี้ถึงแม้ไม่มียาเราสามารถรักษามันเองได้โดยการด้วยตัวเราเองคือเมื่อไวรัสเข้าไปเป็นสิ่งแปลกปลอมร่างกายของเราถ้าแข็งแรงพอเนาะ
ครับ
จะสร้างภูมิคุ้มกันมากำจัดเชื้อไวรัสแล้วเราก็จะหายได้เอง
ขอให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่เหมือน 5-6 คนที่หายเรียบร้อยแล้วไม่มียาเลยนะคะที่ทางการไทยช่วยรักษาอันนั้นคือรักษาแบบตามอาการเท่านั้นไม่ได้มียาอะไรพิเศษนั่นแปลว่าเขาหายเอง
ครับ โอเค ครับ
แต่ทางที่สำคัญที่สุดไม่ออกไปแพร่เชื้อให้คนอื่น
โอเค
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากอาจารย์ครับ
ขอบยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถือว่าวันนี้ได้ความรู้แล้วก็สนุกทีเดียวคุณผู้ชมครับว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรยังไงมานะฮะคือผมอยากให้ฟังแบบ ไม่ได้เป็นวิชาการแต่ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับนี่คือเรื่องราวของไวรัสสายพันธุ์ใหม่คือโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคุณผู้ชมครับ ป้องกันตัวเองดูแลตัวเองให้ดีให้ตัวเองแข็งแรงนะครับ